ลูกน้ำเชื่อนะคะว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงมี plan ที่จะเดินทางมารับลมหนาวตามจังหวัดภาคเหนือค่ะ ซึ่งหนึ่งในจังหวัดที่ฮอตฮิตคงหนีไม่พ้นที่นี่อย่างแน่นอนจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะแอบคิดเล่นๆค่ะว่าถ้าเรามีที่พักส่วนตัวที่พักต่างอากาศที่สามารถเดินทางมาบ่อยได้เท่าที่ต้องการแถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้วก็อยู่ในทำเลที่ดีคงจะดีไม่น้อยเลยนะคะพูดแล้วก็ต้องมาที่นี่ค่ะเดอะนิมมาน่านะคะที่จะตอบโจทย์ให้เราได้ทุกอย่างว่าแล้วก็เดี๋ยวไปพูดคุยกับผู้บริหารของที่นี่กันเลยค่ะ คุณจุ๊บกุลพันธ์ชัยกุลนั่นเองค่ะคุณจุ๊บคะได้ยินมาว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เรายืนคุยกันอยู่เนี่ยเป็น
ค่ะ
location ที่ดีที่สุดในเชียงใหม่จริงหรือเปล่าคะ
ก็ถือว่าเส้นนิมมานเหมินนะคะ
ค่ะ
เป็นเส้นที่ มี ธุรกิจการค้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นย่านที่ทุกๆท่านรู้จักในปัจจุบัน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
มีร้านอาหาร มี โรงแรมนะคะ
ค่ะ
ก็ตลอดเส้นของนิมมานเหมินค่ะ
ค่ะก็เลยกลายเป็นที่มาของเดอะนิมมาน่าแห่งนี้นะคะว่าแล้วก็จะขอรบกวนให้คุณจุ๊บพาพวกเราไปชมภายในได้ไหมคะ
ยินดีเลยค่ะก็ถ้าไงเชิญคุณลูกน้ำเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวตามคุณจุ๊บไปเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งพูดคุยกันอยู่ในห้อง one bedroom ใช่ไหมคะคุณจุ๊บค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ห้องนี้น่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะพูดถึง พื้นที่ตรงนี้นะคะที่เราพูดคุยกันอยู่ลุงน้ำได้ยินมาว่าเป็น location ที่ดีที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลย
ก็ถือว่าเส้นนิมมานเหมินนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเส้น ท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ตลอดจนร้านอาหารดังๆอร่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีศูนย์การค้า ค่ะ อยู่
ค่ะ
ในบริเวณเส้นนี้นะคะ
ค่ะใครที่อาจจะยังไม่เคยมานึกภาพไม่ออกก็คล้ายๆสุขุมวิทของกรุงเทพลักษณะนี้
ค่ะ ใช่ค่ะก็อาจจะเปรียบได้เหมือนเส้นทองหล่อค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะนะคะดังนั้นเรื่องของ location ที่ดีมากๆนะจุดนี้อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้ทีมผู้บริหารเนี่ยตัดสินใจมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่า พอดีก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่เราได้
ค่ะ
ที่แปลงนี้มานะคะ
ค่ะ
เนื้อที่โครงการนี่ประมาณ4ไร่
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ ตอนที่เราจะตัดสินใจขึ้นโครงการเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้ไป จ้างผู้
ค่ะ
ออกแบบนะคะ ก็เป็นบริษัทชั้นนำ
ค่ะ
ก็คือบริษัท A49 เป็นผู้ออกแบบให้
ค่ะ ค่ะ
ได้แบ่งอาคารของโครงการเนี่ยเป็น3อาคาร
ค่ะ
นะคะ มีอาคาร A B C
ค่ะ
แล้วก็เราตัดไว้1ไร่นะคะเป็นสวนหย่อมเป็น Facility ที่เราจัดให้กับลูกค้าซึ่งถือว่า
ค่ะ ค่ะ โอ้
เรา
เหมือนให้เต็มที่เล่ย
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะนะคะคือหลายท่านพอพูดถึงส่วนกลางนะคะหรือสวนหย่อมอาจจะนึกภาพไม่ถึงว่าจะมีขนาดใหญ่ขนาดนี้1ไร่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะที่เราตัดไว้ให้ค่ะ
นะคะ นะคะสำหรับทุกคนเลยพูดถึงคอนเซปต์ของนิมมานาคอนโดมิเนียมเชียงใหม่คอนเซปต์หลักๆนี่คืออะไรคะคุณจุ๊บ
ก็ ดูว่า ขอให้ลูกบ้านเนี่ยนะคะเข้ามาพักในโครงการที่เรา
ค่ะ
จัดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาพักแล้วเหมือนบ้านจริงๆ
ค่ะ
นะคะก็แล้วก็การเดินทางสะดวก
ค่ะ
นะคะขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งFacility ที่ทางโครงการ
ค่ะ
จัดให้ก็เราก็เลือกวัสดุนะคะทุกๆอย่างเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
ของดีเกือบทุกอย่างให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจเป็นคอนเซปต์ของเราเลยค่ะ
อืม ค่ะคือเน้นที่เรื่องของคุณภาพเลยทุกอย่างนะคะตั้งแต่การก่อสร้างต่างๆอย่างที่คุณจุ๊บบอกว่าเหมือนเราได้อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งของเราเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของสวนหย่อมไปแล้วจากจุดนี้ออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นห้างร้านต่างๆเนี่ยเห็นว่าไม่ไกลเลย
ไม่ไกลเลยค่ะก็ห่างจากโครงการถ้าเราเดินสบายๆนะคะตอนช่วงบ่ายๆที่จะไปห้างใกล้ๆเป็นห้างใหญ่ที่ใกล้ๆจากเราเนี่ยก็สักประมาณ10นาทีอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะนะคะคือไม่จำเป็นต้องขับรถออกไปเดินออกจากโครงการไป
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
ก็เจอแล้วนะคะโอ้ครบครันแบบนี้ถามจริงๆตอนนี้ยังเหลือไหมคะคุณจุ๊ม
ตอนนี้โครงการเรา มีเหลืออยู่ประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ เหลือน้อยแล้ว
ก็ ไม่มากแล้วค่ะแต่ก็
ค่ะ
ทุกห้องที่เหลือเนี่ยนะคะก็เป็นห้องที่เรียกว่า
ค่ะ
location
ค่ะ
ของแต่ละห้องเนี่ยนะคะมุมวิวต่างๆเนี่ยก็เป็นวิวที่สวย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นวิวดอยสุเทพ
ค่ะ ค่ะ
นะคะมองเข้าไปใน
ค่ะ
พื้นที่ในจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยนะคะค่ะ
อืม ค่ะนะคะจุด สวยงามทัศนียภาพตรงนี้ 10% ที่เหลือนี้เนี่ยแต่ละมุมยังดีอยู่หมดเลย
สวยค่ะสวยทุกยูนิตค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ ฮวงจุ้ยดีหมดเลยนะคะ แล้วก็พูดถึงลูกบ้านส่วนใหญ่ที่นี่ค่ะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นชาวต่างชาติคะคุณจุ๊บ
โดยประมาณนะคะ 80% เป็นคนไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นคนพื้นที่นะคะคนเชียงใหม่นะคะที่
ค่ะ ค่ะ
ไปทำงานในกรุงเทพแล้วก็กลับ
อืมค่ะ
มาเยี่ยมบ้านแล้วก็ซื้อลงทุนไว้
ค่ะ อืมนะคะ
นะคะอันนี้จะเยอะค่ะ
ค่ะ นะคะเป็นที่พักกายพักใจอืม
และส่วนต่างชาติก็ มีอยู่ประมาณสัก10 20กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะค่ะ
ค่ะ นะคะอย่างเมื่อครู่นี้เราก็เจอนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเอเชียก็ค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็
ค่ะ
รวมกันนะคะมีต่างชาติในอเมริกายุโรปก็มีค่ะ
ค่ะ อืม มีหมดเลย
มีค่ะมีค่ะ
นะคะทีนี้ถ้าคุณผู้ชมชมอยู่อยากจะจับจองเป็นเจ้าของ 10% ที่เหลือค่ะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษในช่วงนี้ไหมคะ
ก็ ตอนนี้เราจัดราคาพิเศษอยู่นะคะถ้าหาก
ค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาตามหมายเลขโทรศัพท์ที่เราให้ไว้นะคะ แล้วก็ส่วนสิ่งต่างๆที่ทางในห้อง โครงการจัดให้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าท่านถือกระเป๋าเข้ามา
ค่ะ
อยู่ในโครงการท่านก็จะ
อืม
เรียกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยแหละค่ะ
ค่ะ
เข้ามาก็อย่างห้องนี้ก็เป็นห้องตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ที่ ลงพื้นที่จริงทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเรา จัดห้อง ลักษณะนี้ค่ะ
ค่ะ
ไว้ให้กับ ลูกค้านะคะที่สนใจเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ชมโครงการค่ะ
แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมเลย
ใช่ค่ะ
นะคะมาได้เลยนะคะแล้วก็พูดถึงห้องในแต่ละแบบเห็นว่ามีหลายแบบมากเดี๋ยวอาจจะรบกวนคุณจุ๊บอีกหนึ่งรอบให้พาชมห้องในแต่ละแบบได้ไหมคะ
อ๋อยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งห้องนอนนะคะคุณลูกน้ำขนาดเนื้อที่ประมาณ45ตารางเมตร
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ความ พิเศษของห้องพักห้องนี้ห้องหนึ่งห้องนอนนะคะก็คือเราทำเป็นระบบ
ค่ะโอ้
ล็อกออฟ นะคะสามารถที่จะเปิด
ค่ะ ค่ะ
ห้องนอนเนี่ย
ค่ะ
ให้กว้างขึ้นได้
อื มค่ะ
ห้องก็จะดูโล่งขึ้นค่ะ
เออดูโล่งขึ้นเยอะ
หากต้องการความเป็นส่วนตัวเราก็สามารถ
ค่ะ ปิดได้อย่างนี้
ปิด ค่ะ
แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ
ก็อันนี้ก็จะทำให้
ค่ะ
ห้องเราอยู่เนี่ยดูโล่งขึ้นแล้วก็ไม่อึดอัด
อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็แบบปรับรูปแบบได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแบบหนึ่งห้องนอนนะคะ
ค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็เรียกว่า
ค่ะ
อยู่แล้วเหมือนบ้านจริงๆค่ะ
ค่ะ อืมค่ะมีครบเลยห้องนอนนะคะแล้วก็มีนี่เลยเป็นโซนรับแขกนั่งเล่นนะคะ
ห้องนั่งเล่นใช่ค่ะแล้วก็ห้องทานข้าวโต๊ะเล็กๆค่ะ
ค่ะ นะคะ ถือว่าพื้นที่นี่
ในส่วนของครัวแล้วก็
โอเคเลย ค่ะ
ค่ะมี พื้นที่ใช้สอยหรือจะทำเป็นโต๊ะนั่งทำงานนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อเนกประสงค์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เนี่ยคือกว้างเลยนะคะคือเดินเข้ามานี่ก็คือครบครันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โหห้องนี้กว้างมากค่ะคุณจุ๊บ
ค่ะอันนี้เป็นแบบ2ห้องนอนค่ะขนาด109ตารางเมตรค่ะ
ค่ะ อืมค่ะถือว่ากว้างมากเลยนะคะนี่ก็เป็นมุมนั่งเล่นที่เราเห็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชักอยากจะเห็นห้องนอนค่ะคุณจุ๊บ
ลองเข้าไปชมไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะใช่ค่ะ
อยู่ข้างหลังเรานี่เองนะคะ
อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ
ค่ะ อืมว้าวนี่เลยค่ะ
ค่ะ
โอ้น่านอนมากๆค่ะคุณจุ๊บ
ค่ะ
ค่ะ ห้องนอนของนี่ห้องชนิดนี้เลยรูปแบบนี้นะคะพูดถึงห้องแบบนี้ค่ะคุณจุ๊บมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ จะเห็นว่าพื้นที่ใช้สอยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็
อืม กว้างมากค่ะ
ดูแล้วใช่ค่ะขณะเดียวกันเนี่ย จะเห็นว่าการตกแต่งงานของ
ค่ะ อืม
ที่ทางโครงการนะคะ
ค่ะ
เน้นมากๆเลยก็ในเรื่องของฝีมือ
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะการก่อสร้างด้วยอะไรด้วยค่ะตลอดจนวัสดุที่ทาง
ค่ะ
โครงการจัดให้นะคะเราใช้
ค่ะ
ของทุกอย่างเนี่ยเราคัดสรรอย่างดีนะคะแม้กระทั่งแอร์เราก็ใช้แบรนด์อย่างดีนะคะแล้วก็อุปกรณ์ห้องน้ำ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เลือกใช่ค่ะ
สุขภัณฑ์ต่างๆอย่างดีที่สุดเลยคือที่เราเข้ามาถ่ายทำนี่จะเห็นเลยว่างานเนี้ยบมากนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างเลยเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆคือใช้งานได้จริงไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
แข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วก็แอบเห็นตรงนี้มีห้องน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนค่ะค่ะ
อยู่ในห้องนอนเลย ค่ะ นะคะ ห้องนี้เป็นห้องแบบไหนนะคะคุณตุ๊ก
เป็นห้องหนึ่งห้องนอนค่ะคุณลูกน้ำแต่ว่าจะพิเศษกว่า
ค่ะ
unit อื่นๆนิดนึงตรงที่เรามีห้อง
ค่ะ
multi function room
ค่ะ
นะคะก็
เพิ่มมาอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะคือสามารถทำเป็นห้องพักผ่อนนะคะหรือว่าทำเป็นห้อง
ค่ะ ว้าว
นอนสำหรับแขกก็ได้
ค่ะแล้วแต่เราจะดัดแปลงเลยนะคะตามใจลูกบ้านแบบนี้ได้เลยนะคะโอ้วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะคุณจุ๊บคุณพันชัยกุลอย่างมากเลยพาเราชมห้องทุกแบบเลยนะคะแล้วก็ทำให้ได้เห็นนะคะโครงการที่สามารถตอบโจทย์นะคะใครที่กำลังมองหาที่พักกายพักใจในเชียงใหม่แห่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะคุณจุ๊บ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลูกน้ำค่ะ